ศัตรูคู่อริเขาคิดอย่างไรกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนอื่นมาตรวจเช็คพลังงานคุณก่อน ถ้าตรงไปต่อนะ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยฟ้าแนะนำให้ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปคำทำนายนี้อาจจะไม่ใช่คำทำนายของคุณนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะทุกท่านทุกคน มาดูกันนะ ใบแรกเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งสตรองมีเซนส์ มีเซนส์แน่ๆจริง มีเซนส์มี option บางอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป เอ่ออาจจะดูคนออกนะคะว่าใครมาดีใครมาไม่ดี หรือบางท่านที่ผ่านมานะ คุณอาจจะแบบว่า เฮ้ย คนนี้ฉันว่าแปลกๆนะเธอ นะฉันรู้สึกว่าคนนี้แปลกๆ ระวังนิดนึงนะ คนคนนี้อะไรแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายก็เป็นจริง แล้วสุดท้ายก็คือแปลกจริงอะไรจริง ไม่ดีจริง นะคะประมาณนี้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งอะฟ้ารู้สึกว่า คุณนะ เป็นคนที่ ทำคุณกับคนไม่ขึ้นนะทำคุณกับคนไม่ขึ้น แล้วศัตรูคู่อริของคุณนะ ทำคุณก่อน จริงๆทำคุณก่อน คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ทำใครก่อนนะ เออ ถ้ามีเรื่องของการโต้ตอบอะไรไป แสดงว่าคนคนนั้นแหละเริ่มก่อน จริง เป็นคนที่ไม่ทำใครก่อน ไม่ยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านชาวช่อง เป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรม รักความยุติธรรม นะคะ บางคนน่ะ คุณไปขัดผลประโยชน์เขาหรือเปล่า อ้อยจะเข้าปากช้างละ คุณแบบเฮ้ย คนคนนี้จะโกงนะอะไรแบบเนี้ย เออ อ้อยจะเข้าปากช้างอยู่ละ นะคะ เอาคานไปสอดซะก่อน เออ นะคะ เขาก็เลยไม่ชอบคุณไง หรือบางคน อันนี้พูดตรงๆนะ โดดเด่นกว่าเขา เขาเลยไม่ชอบคุณ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อค่ะ มาดูกันต่อ ใบต่อไปนี่ไง เป็นคนที่แบบเฮ้ย มีความสู้คน มีความเป็นนักรบนะ มีความตรงไปตรงมา คมในฝักนะ เออ คมในฝักนะคะ แล้วเซนส์ดีซะด้วยสิ เซนส์แรงซะด้วยสิ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ที่คุณสนิทอ่ะ เขาบอกเลยนะคะ ว่าคุณคัดคุณกองมาอย่างที่สุดแล้ว คือเป็นคนเป็นคนจริงใจอ่ะ เออ ต้องเป็นคนจริงใจ เป็นคนที่แบบไว้ใจได้ ถึงจะมาอยู่ข้างๆคุณได้ เออ นะคะ คัดคนเก่ง คัดคนช่ำนะ ใบต่อ โอ้โห คุณ นั่นไง มีเซนส์เห็นไหม ฟ้าไม่ได้แบบเว้าไปเลยนะคุณ มีเซนส์ มีจิตสัมผัสลางสังหรณ์แล้วที่ฟ้าบอกว่าโดดเด่นเห็นไหม คุณโดดเด่นจริงนะ เออ บางคนหาเงินเก่งนะ นอกจากจะหาเงินเก่งแล้วนั้นนะคะ ยังใช้เงินเก่งด้วย เออ ความสามารถหลากหลายไง นะคะ ความสามารถหลากหลาย หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งด้วย เออ เราต้องมีความสามารถหลายๆอย่างใช่ไหม เออ มัน balance กันไง ให้มัน balance กัน มีสติปัญญาดี นะคะมีสติปัญญาดีแล้วก็เป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์มีความยืดหยุ่นไม่ใช่คนที่ตึงจนเกินไปอ่ะอืมนะคะไม่ใช่แบบนั้น นะใบต่อไปค่ะขึ้นมาเป็นใบนี้นะคะหนึ่งไม้เท้าชอบพัฒนาตัวเองเออชอบพัฒนาตัวเองมีความอยากรู้อยากเห็น นะคะแล้วก็เป็นคนที่ อืมเดี๋ยวนะ ฟ้ารู้สึกว่าคุณบ้างานแฮะ รู้สึกว่าบ้างานบางทีบางครั้ง เออเหมือนคุณจะพักนะแต่หัวมันคิดเรื่องงานตลอดเลย เออนะคะแบบเฮ้ยพักแต่แต่หัวเนี่ยคิดเรื่องงานละหนึ่งสองสามสี่ทำอะไรดีนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออนะคะมีความสุขที่ ที่ทำงานเสร็จแสดงว่าบางคนเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นฟรีแลนซ์เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าของกิจการหรือคุณอาจจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะเป็นหุ้นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะเท่าที่ฟ้าดูนะเออเท่าที่ฟ้าดูอะนะคะเหมือนกับบ้างานอะอืมมีความบ้างานนะ หาเงินเก่งอะนะคะหาเงินเก่งอ๋อไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินหรอกนะคะใบต่อไปนั่นไงเห็นไหม ไพ่ใบนี้ขึ้น เที่ยงตรงเที่ยงธรรมมีเหตุมีผล ถ้าคุณตอบโต้โต้ตอบคุณไม่ได้เริ่มก่อนจริงๆไม่ได้เริ่มก่อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนที่แบบ ตรงไปตรงมามีความเฉียบขาด บางคนตามีอำนาจอะ เออมีพลังของเขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ มีพลังของบารมี นะคะมีพลังของความน่าเกรงขาม คำพูดคำจาหนักแน่น อืมมั่นคงอ่านะคะแล้วก็ เป็นคนที่ เดี๋ยวนะ เวลาพูดคนต้องฟังอะ เออเวลาพูดคนต้องฟัง นะคะอันนี้จาก energy จากพลังงานนะถ้าตรงไปต่อนะคะแต่ถ้าไม่ตรงอ่ะแนะนำให้ปัดผ่านเลื่อนผ่านไปคำทำนายนี้อาจจะไม่ใช่คำทำนายที่ส่งถึงคุณนั่นเองนะคะทีนี้มาดูกันว่าศัตรูคู่อรินะคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับคุณในช่วงเวลานี้เออนะคะใบแรกค่ะขึ้นมาเป็น ใบนี้นะคะ คือทำอะไรก็เฮงก็ปังไปหมดอ่ะ อืมนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จชีวิตไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนเลยเลยเออนะคะแล้วตามตรงนะบางคนเขาบอกว่าคุณไม่ดี เออบางคนเขาบอกว่าคุณไม่ดี นะคนแบบนี้ เออ <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้เลยอะแต่แต่มันมีมันมีคำแบบนี้จริงๆนะคนไม่ดีแบบนี้เดี๋ยวก็ชิบหายเขาพูดแบบนี้ โอ้จริงๆนะคะแต่ อืม เอาตรงนะ แต่แบบ มันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดอ่ะ เออแต่เขาเป็นแบบนั้น เขาเป็นแบบนั้นเองจริงๆนะเขาดูคุณแบบรอวันที่คุณจะชิบหายจริงๆนะคะเวลาที่เขามีปัญหากับชีวิตก็เข้ามาดูว่าเฮ้ยคุณชิบหายหรือยังแต่เข้ามาดูก็ไม่ชิบหายสักทีนึงชีวิตเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งโรจน์สังงั้นเออนะคะมันมีแบบนี้นะมันมีแบบนี้ใบต่อไปค่ะขึ้นมานั่นไง Devil เห็นไหมเขาบอกแล้ว จริงๆเขาอะคิดว่าตัวเองดีแล้วคุณไม่ดีคุณ ทางทางที่บางคนเขาทำร้ายคุณนะ จะโกงคุณนะใส่ร้ายป้ายสีคุณนะ แล้วเขาบอกว่าคุณไม่ดี เออ เนี่ย เห็นไหม Devil ขึ้นอะ จริงๆนะคุณที่ฟ้าพูดเมื่อกี้อืมไม่ได้พูดไปเรื่อยไปเรื่อยนะ นะคะคือเขามองว่าคุณไม่ดีแล้วก็มองว่าคนแบบเนี้ยไงก็ชิบหายพะสั้นเออนะคะเขาบอกว่าคนแบบนี้ไงก็ชิบหายแต่สุดท้ายกลายเป็นเขาที่ชิบหายซะเองอืมนะคะคุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์คุ้มครองนะ เป็นคนมีครูบาอาจารย์คุ้มครองนะคะ ใบต่อไปค่ะนี่ไงใส่ร้ายป้ายสี เออนะคะปั้นน้ำเป็นตัวหาพวกหาพ้องใช่ไม่ใช่ บางคนรู้ นะหาพวกหาพ้อง นะใส่ร้ายป้ายสีให้คุณเกลียดคุณอะเออพยายามขัดขวางคุณ ฟ้ารู้สึกนะว่ามันมีทั้งออนไลน์แล้วก็ รอบๆบ้านของคุณอะ อืม บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับคนรอบบ้านนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรแบบนี้ เออที่แบบ อืมที่เขาไม่ชอบคุณอะเออประมาณนั้นคุณโดดเด่นเงาตามตรงคุณโดดเด่นเขาเลยอิจฉาง่ายๆเลยสั้นๆนะคะโดดเด่นเลยอิจฉา อืมทำอะไรก็ดีไปหมดอะทำอะไรก็จึ้งก็ปึ้งก็ปังไปหมดอะนะคะมาดู energy ของคุณกันมานะคะ energy ของคุณ อืม เนี่ย เงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะชีวิตสบายชีวิตแบบชิลมากนะคะเนี่ย นะแล้วก็ก็โดดเด่นจริงอะ หกหกเอ่อหกถ้วยขึ้น นะคะใบต่อไปค่ะนี่ไง โห เอาตรงนะคำที่เขาแช่งคุณอะนะแช่งคุณว่าเนี่ย คนไม่ดีแบบนี้ยังไงก็ชิบหายมันสะท้อนกลับไปคุณ ก็อย่างที่บอกเลยมันชิบหายเองอะพูดเองชิบหายเองอะเออประมาณนั้น เฮ้ยคุณคุณมีท้าวเวสหรือพญายมคุ้มครองปะเนี่ย พระแม่กาลีปะพระแม่อุมาเงี้ยเทพสายดุอะคุณเดี๋ยวนะพระนเรศวรอะพระเจ้าตากสินอะไรเงี้ยคุ้มครองอะ เออ อันนี้จาก energy จากพลังงานนะเหมือนมีท่านคุ้มครองหรือคุณอาจจะเคารพบูชาท่านที่บ้าน บางคนมีเป็นรูปปั้นบางคนมีเป็นเหรียญ นะคะ แล้วก็ กรมหลวงชุมพรนะคุณเออเท่าที่ฟ้าดูนะเท่าที่ฟ้ารู้สึกจาก energy นะ ใบต่อไปค่ะ โอ้โหคุณ ฟ้าถามนิดนึง คุณรู้ว่าเป็นใครแล้วคุณตัดเขาจากชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ย คือแบบไม่ยุ่งไม่ข้องไม่เกี่ยวกันอะ อ่านะคะคุณเหมือนบางคนไม่คุยกับเขาเลยอะ <laughs> ตัดบัวไม่เหลือใยเลยจ้ะจริง นะคะตัดบัวไม่เหลือใยจะทอดสะพานมาก็ตัดฉับตัดฉับเลยไม่เอา เออ <laughs> ชัดเจนมากโคตรจะชัดเจน เขาก็ทำได้แค่แบบชะเง้อชะแงมองสอดส่องคุณอะไรแบบเนี้ยเออคุณเด็ดขาดเนาะ เด็ดขาดมากเลยอะ ไม่พูดไม่จาไม่ไม่อะไร โคตรจะเด็ดขาดอะคุณเออนะคะ ไม่คุยไม่อะไรเลยอะนะคะไม่ชอบก็คือก็ไม่ชอบอะก็คือแบบจบไม่ต้องมายุ่งมาข้องมาเกี่ยวกันนะคะไม่ต้องแบบว่าต่อหน้ายิ้มรับหลังนินทาไม่ต้องอะไรแบบเนี้ยเออไม่สะดวก <laughs> เออนะใบต่อไปค่ะว้าว ว่าไม่ได้นะคุณเสียงสิทธิ์คุ้มครองเด้อ ดวงแรงเขาโทษ ดวงแรงมาก โหครูบาอาจารย์คุ้มครอง คุณสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลหรือเปล่าเนี่ย บางคนถือสัจจะบารมีหรือเปล่าห้ามแช่งใครนะ คนที่แบบถือสัจจะบารมีแล้วคุณ แล้วคุณฝันว่าผีจะมาทำร้ายคุณคุณสวดมนต์แล้วผีแบบกับเออเขาเรียกอะไรนะ ผีวิ่งหนีผีกระเจิดกระเจิงอะ เออคนคนนี้แหละมีสัจจะบารมีอะนะคะอย่าแช่งใครนะคนเนี้ยอย่าแช่งใคร นะคะที่แบบ ผีจะมาทำร้ายคุณสวดมนต์แล้วผีกระเจิดกระเจิงอะ นั่นแหละคือพลังของสัจจะบารมีห้ามแช่งใครโดยเด็ดขาด มันจะเป็นเวรเป็นกรรมคุณมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงสูงมากห้ามแช่ง นะคะถ้าเขาตุยขึ้นมาอุ้ย นะไม่ได้ไม่ได้ห้ามแช่ง อืมมีครูบาอาจารย์คุ้มครองเป็นคนจิตใจดีเนาะทำคุณกับคนไม่ขึ้นแต่ทำตลอด <laughs> นะคะทำคุณกับคนไม่ขึ้นแต่ทำตลอด อืมเท่าที่ดูในตอนเนี้ย เขาก็ เขาก็เหมือนปล่อยข่าวนะปล่อยข่าว นะคะพยายามหาพรรคหาพวก พยายามใส่ร้ายป้ายสีเนาะแต่ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นะทำอะไรคุณไม่ได้ อืม คือเขาแช่งคุณแต่เขากลับโดนซะเองอะตอนเนี้ยนะคะเหมือนกรรมมันเริ่มทำงานแล้วนะคุณ เออกรรมมันเริ่มทำงานแล้ว นะคะ อ่ะใบต่อไปค่ะ คุณ โอ้โห The Star ขึ้น โดดเด่นจริง โดดเด่นจริง นะคะ ในอนาคต ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองเฮงปังปุริเย่ นะคะ ถ้าศัตรูคิดจะทำอะไรอะ เดี๋ยวจะมีสัญญาณเตือนส่งไปถึงคุณจริงๆนะคะจะมีสัญญาณเตือนส่งไปถึงคุณหรือท่านอาจจะกระตุ้นให้คุณทำบางสิ่งบางอย่าง นะคะเพื่อ ไม่ให้ศัตรูทำอะไรคุณได้เออนะคะเพราะฉะนั้นนะจงเชื่อเซนส์ของตัวเองแว็บแรกสำคัญมาก นะคะแว็บแรกสำคัญมากก็ประมาณนี้เลยนะคะในส่วนในเรื่องของศัตรูเนาะบอกได้เลยว่าเป็นดวงศัตรูหมู่มารแพ้ภัยจริงๆของแท้เลยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังปกปักรักษาคุ้มครองนะคะถ้าชอบนะอย่าลืมกดหัวใจนะคะกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้ะ